ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขาดงชาแนลครับ นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ มีสินค้ามาแนะนำกันนะฮะพอดีได้สินค้าตัวนี้มาระยะหนึ่งแล้วล่ะนะฮะแต่ก็เพิ่งมีเวลารีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันเผื่อใครกำลังมองหามาใช้งานอยู่นะครับโอเคจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันครับผม ครับผมโอเคนี่ก็คือสินค้าของเราที่จะรีวิวให้กับ เอฟ ซี ของเราได้ดูในวันนี้นะครับก็เผื่อใครกำลังจะมองหา เลื่อยไฟฟ้าไร้สายนะครับ มาใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะฮะใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็เห็นว่าใช้งานดีแบตนี่อึดทนก็เลยอยากมารีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ราคาชุดนี้ ก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็จะได้ครบชุดเลยมีบาร์เลื่อยมีโซ่นะฮะแล้วก็มีตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็เขาก็ มีแบตเตอรี่ให้อีกสองลูกนะครับอ่าแบตเตอรี่สองลูกนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์การชาร์จนะแต่ว่าอะแดปเตอร์การชาร์จตัวนี้อะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ มันจะเป็นแค่หนึ่ง หนึ่งแอมป์นะเห็นไหมฮะ มันเป็นแค่หนึ่งแอมป์ดังนั้นเวลาชาร์จมันจะชาร์จช้ามากตัวนี้นะฮะ อ่าถ้า เอฟ ซี เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเลื่อยไฟฟ้าไร้สายนะครับที่จะมาใช้นะฮะ ผมแนะนำนะฮะแนะนำนะครับ แนะนำให้ซื้อ ซื้ออะแดปเตอร์ เครื่องชาร์จ ต่างหากนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ตัวละสามร้อยกว่าบาทนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องชาร์จตัวนี้มันจะเป็นอะแดปเตอร์การชาร์จตัวนี้มันจะเป็นสามแอมป์ตัวนี้จะชาร์จได้ไวนะครับชาร์จได้ไวและชาร์จเข้าเร็วด้วยนะครับทำให้แบตตัวนี้ มันจะทนมากเวลาเราใช้นะครับผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะ ผมเน้นยี่ห้อนี้นะครับผมเน้นยี่ห้อนี้นะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะฮะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ เอามาแนะนำนะครับให้กับทาง เอฟ ซี เราได้ดูกัน เผื่อว่าใครกำลังมองหาจะ เอามาใช้งานนะครับข้อดีของ ของเลื่อยไฟฟ้าไร้สายเนาะก็ น้ำหนักเบานะอันดับแรกน้ำหนักเบา ข้อสองก็คือเสียงนี่เงียบนะฮะเสียงนี่เงียบนะครับ เงียบ นะ แล้วก็ เรียกได้ว่าสะดวกในการพกพาตัดกิ่งไม้ ตัดฟืนนะเผาถ่านนะฮะตัดไม้ยูคาประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีนะฮะ ตัวนี้มีที่หยอดน้ำมันด้วยนะครับเติมน้ำมันลงตรงนี้นะฮะเติมน้ำมันเครื่องลงตรงนี้นะ เวลานั้นเราก็กดตรงนี้นะครับน้ำมันมันก็จะดีดออกมาตรงนี้เพื่อจะมาเลี้ยงใบเลื่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาท่านใช้นะครับ ใบเลื่อยฟันเลื่อยเนี่ยก็ต้องคมมีความคมนะครับ อ่าเพราะว่าเวลาตัดไม้ มันจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลืองแบตเนาะถ้าจะพูดตามจริงอ่าอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับอ่า โอเค อย่าลืมที่สำคัญให้ซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้มาต่างหากสั่งมาต่างหากนะตัวนี้เขาไม่ได้แถมแต่ที่เขาแถมมามันจะเป็นแค่ หนึ่งแอมป์เราซื้อมามันจะเป็นเครื่องสามแอมป์นะครับมันจะปรับโวลต์ได้เห็นไหมมันจะปรับโวลต์ได้นะผมแนะนำซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับแนะนำซื้อตัวนี้มาด้วยแบตนี้ทนมากครับ ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้ว นะ ยี่ห้อนี้นะอ่าดังนั้นก็เห็นว่าสินค้าตัวนี้ดีก็เลย อ่าอยากมาแนะนำให้กับ เอฟ ซี ได้ เพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครกำลังมองหาเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูการตัดไม้จริงกันเลยโอเคนะครับ อ่ะก็โอเคครับ ก็มาประกอบกันนะ กดตัวนี้ลงนิดนึงนะครับแล้วก็ดัน ให้มีเสียงดังแก๊กนะฮะ แล้วมันจะมีสวิตช์ safety ตัวอยู่ตรงนี้ ให้กดกดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยกด มันถึงจะใช้งานได้นะครับจึ๊บจึ๊บ อ่าเสียงจะเงียบมากนะครับเวลาเราใช้งานจริงๆเสียงจะเงียบมาก สักครู่นะครับ โอเคเรามาตัดไม้จริงกัน เห็นไหมฮะ ตัดเยี่ยมมากครับตัดเยี่ยมมาก อ่ะเอาท่อนใหญ่ๆนี่ให้ดูกัน ชัดๆนะครับ อ่า เผื่อใครกำลังมองหามาใช้งานเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะฮะ อ่ะโอเคเอาชัดๆเลยนะครับ ใช้งานมาแล้วครับผมลองใช้งานมาแล้วใช้งานดีจริงใช้งานดีจริง จึงอยากมาทำให้ เอฟ ซี เราเอ่อ ได้ดูกันนะครับ แบบนี้นะฮะอาจจะตุกตุกตะกุกตะกักหน่อย โอเคเนี่ยท่อนไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ สักครู่นะครับแบตตัวนี้ผมไม่ได้ชาร์จ ไว้ระยะหนึ่งแล้ว นะ นะโอเคเห็นไหมฮะ เนี่ย ไม้เนื้อแข็งๆเลยนะฮะ เห็นไหม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับก็แนะนำเลย ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็สังเกตว่ามอเตอร์เขานะจะเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับมอเตอร์ brushless ก็คือมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่าน มันจะมีก็คือความสามารถของเขาก็คือจะมีความ ทนความร้อนสูงนะครับนะทนความร้อนสูงนะฮะแล้วก็ไม่เปลืองแบตเตอรี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวฟันเลื่อยของท่านจะต้องคมนะครับเวลาตัดไม้เนาะ ไม้เนื้อแข็งๆเลยนะครับ ก็ผมใช้มาระยะหนึ่งแล้วก็เห็นว่าดีก็เลยอยากมา F แนะนำ เอฟ ซี ของเรา ให้ได้ดูกันนะครับแถมแบตสองก้อนครับปกติมันจะมีกล่องด้วยนะครับปกติจะมีกล่องด้วย นะ ก็โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับก็เป็นไงบ้างไม้ตัวนี้อ่ะโอเคก็ประมาณคืบหนึ่งกว้างๆเลยไม้เนื้อแข็งด้วยนะครับ ไม้เนื้อแข็งด้วยนะฮะ ผมไปตัดมาทำฟืน ปกติมันได้เยอะมากนะเอามาเผาไฟให้วัวเนาะเอามาเผาถ่านด้วย ก็ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้ทาง Shopee นะฮะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทโอเคครับ ครับก็โอเคครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครกำลังมองหาที่จะใช้อยู่ก็แนะนำเลยครับยี่ห้อนี้เลื่อยไฟฟ้าไร้สายน้ำหนักเบานะครับสะดวกในการพกพา คลิปนี้ บ๊ายบายครับ